สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายกำลังจะมาเช่าเรือ ดูรอบหมู่บ้านพี่น้อง กำลังจะมาเช่าเรือจ้า เช่าเรืออันเบิ่งรอบหมู่บ้าน กริโท <laughs> ยายเอิ้นบ่ถือจ้ะพี่น้อง ยายเอิ้นบ่ถือจ้ะ นี่เรือ บ่เรือจ้ะเรือเรือเรือ ยายจะเอาเรือใหญ่ๆดอกจ้ะ จังงาม ยายจะเอาเรือแบบนี้จ้ะพี่น้องจังค่อยงามเห็นบ่ จ้า
Thank you very much.
Have a good time.
The first bridge to the left.
Yes.
Exactly.
<laughs> Same same ได้เลยค่ะ
Bye. <laughs>
<laughs> Thank you. โชเฟอร์จ้ะพี่น้องโชเฟอร์ของเฮา สวัสดีค่ะ มาเลยจ้าพี่น้องมาเที่ยวน้ำยาย พาชมอันเมืองอัน Giethoorn ใช่ไหมเบนนี่ วัยรุ่นเพิ่นม่วนจ้ะพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นแล้วม่วนแล้ว
You love to take it. Everybody go inside into us now. But why don't you put it in this one picture? Make it show.
อันอยู่เนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้องเบิ่ง อยู่ในGoogle ก็มีจ้ะ เมือง Giethoorn <laughs> ยายก็เอาว่าบ่ถือจ้ะพี่น้องเด้อ ยายก็พูดไม่ถูกเด้อจ้า อุ้ยแดดร้อนแท้ค่ะบ่ได้เอาหมวกขอนมานำซ้ำเนี่ย แดดแรงมากเลยนะคะ นี่เกาะกลางน้ำนำจ้ะพี่น้อง เกาะกลางน้ำ บ้านเขาเจ้าพี่น้องเนาะแต่อยู่ม่วนเนาะจ้ะ คือใหญ่ดีแท้ เป็นรีสอร์ทนำบ่ เป็นพากันเล่นน้ำ เขาเจ้าก็สิมีเรือผู้ละลำผู้ละลำเนาะจ้ะ นี่ go this way. หงส์น้องหงส์ หมู่บ้าน Giethoorn ประเทศฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อันเดียวกันนะจ้า ตะกี้ยายก็บ่รู้นึกว่าแต่คนละประเทศจ้ะ บ้านเขาเจ้าน่าอยู่เนาะเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ สวย อุ้ยแต่มันมักคักเด้บัดนี้ พี่น้องเอ้ย สวยคัก อืม งามคักพี่น้อง อืม สวยสวยจ้ะ แต่สิถ่ายจั่งสิถ่ายทันพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ทันถ่ายบ่ทันจ้าพี่น้อง จ้าสิถ่ายแต่ในคลองๆให้เบิ่งแหละจ้ะพี่น้องถ่ายบ่ทัน ถ่ายบ่ทันอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง
You fall down, that's take care of it.
นะ When we come this way, when we come when นี่
You go to the side.
Come here. อุ้ย สวยอีหลีจ้าพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเบิ่งนำกันจ้า เหมือนในเทพนิยายเลยนะคะพี่น้องเอ้ย สวยมากเลยจ้า ดอกไม้ สวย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  ดอกไม้ นี่ be careful บัดนี้ สวยป่ะจ้า โอ้ <laughs> สวยสวยจ้าพี่น้อง สวยป่ะจ้าพี่น้อง งามหลาย งามหลาย งามหลายจ้า อุ้ยห่านห่านบ่แม่นหงส์พี่น้องหงส์ เนี่ย หงส์ สวยสวยมากเลยจ้า You go from here yesterday?
ใช้เวลารอบหมู่บ้านบ่ถึงอันชั่วโมงซ้ำพี่น้อง50เอาตีไปชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะ อันนี้บ่ทันได้ฮอดหม้องเช่าเรืออยู่จ้ะพี่น้อง พระเอกจ้ะพระเอกของยายอ่อน หลายๆคนอยากเห็นพระเอกของยายอ่อน ถึงที่จะอันเช่าเรือแล้วจ้ะพี่น้อง เช่าเรือ72อันยูโร72ยูโรค่ะพี่น้อง72ยูโรค่ะ ถึงที่เช่าเรือแล้ว มาฮอลแลนด์เพื่อสิ่งนี้แหละจ้ะพี่น้องยายเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ สวยก็เลยอยากมาดู พระเอกยายหล่อบ่จ้ะ พระเอกยายหล่อบ่ หล่ออยู่เดะเนาะจ้ะเนาะ สูงยาวจ้ะพี่น้อง สูง180 87สูง180อ้อสูง190บ่แม่น สูง190พู้นมั้ง95พู้นมั้งแฟนยายพี่น้อง ยายแค่สูง100แค่50เองจ้ะพี่น้อง งามงามงาม มันต่ำพี่น้องมันต่ำ Be careful มันนี่ <laughs> มันต่ำมันต่ำ สะพานมันต่ำต้องก้มพี่น้อง ต้องก้มต้องก้มย่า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  อันนี้ออกมาจากหมู่บ้านแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ออกมานี่อันล่องธรรมชาติจ้ะบัดทีนี้พี่น้อง คลองธรรมชาติ